วันนี้เราจะทำเมนู
ส้มตำค่ะ
โอ๊คทำส้มตำอะไรอ่ะตำไทยให้ใครอ่ะให้อีเกตมันเนี่ย
เดี๋ยวไปสีอาจจะจืดแต่ก็อร่อย
นี่ดูท่าตำเป็นไงโชว์ skill
เดี๋ยวแม่คุณภูมิใจ
เฮ้ย แบบความมัน
ความมันความฉ่ำ
อืมอดใจไม่ไหว
ถั่วกรุบมะละกอปูครับอร่อย
เป็นไงพี่
อร่อยอร่อยอร่อย
เกินไปเกินไป
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะมาเดินตลาดกับแม่เอ๋เพื่อซื้อของ
วันนี้เราจะทำเมนู basic นะคะนั่นก็คือ
ส้มตำค่ะ
<laughs> ปกติเนี่ยคนที่จะพาแม่มาจากตลาดทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นเอแต่วันนี้นะไอแบงค์สองคนช้อปปิ้งด้วยเดี๋ยวไปดูซิว่าวันนี้มีวัตถุดิบอะไรที่เราต้องใช้บ้างไปค่ะ
เฮ้ยโอ้กวักมือ
ตลาดมารวยแถวบ้านเรา
ตลาดอะไรรวยๆนะ
มารวย
น้ำปลาร้ามีแล้วของแม่เองสูตรพิเศษพิเศษด้วยบอกเลยดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมของแม่แซ่บโน
นี่อย่าบอกนะแม่จะขายน้ำปลาร้าเนี่ย
เดี๋ยวขายแม่งทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ตลาดที่นี่แบบดูสะอาดนะพื้นพื้นแบบไม่มีความเปียกนะ
จับไปแล้วกดดูนิ่มๆนิ่มๆเนี่ยคือโอเคมะนาวอันนี้มะนาวแป้นใช่ไหมจ๊ะมะนาวแป้นนะแก้วอ๋อมะนาวแป้น
มะนาว
เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเปลือกบางมีกลิ่นหอม
ซื้อคอหมูค่ะ
ลายสวยมาก
ไก่เดี๋ยวเราจะทำไก่ย่างเราดูไก่
อันนี้ก็ดีนะแม่
อันนี้ก็ดีมันกินง่ายๆดีนะเอานี่โดนค่ะ
นี่ข้าวเหนียวดำดูก่อน
เดี๋ยวดำอะไร
ข้าวเหนียวดำลืมผัว
เธอจะลืมฉันเหรอ
ลืมแล้ว
ลืมก็ดีนี่ที่มีไว้จะได้หายกัน
เฮ้ยไม่ลืมดีกว่า
นี่มะละกอมาแล้วฮะ
พระเอก
ขาดไม่ได้
พระเอก
มะม่วงมะละกอกล้วยส้ม
แอปเปิ้ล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 
นี่เป็นมะเขือก็บอกว่าตำส้มตำน้ำมันอร่อย
เดี๋ยวไอ้ก็ลืมไม่ได้เหมือนกันคือถั่วตัดใช่ป่ะ
ใช่มองหาอยู่
ถั่วตัดเพราะว่าไอจะไม่ใส่น้ำตาลจะใส่เป็นถั่วแทนเวลากินมันก็จะแบบกรุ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 บมันทำให้เรามีความสนุกในการเคี้ยว
เจอถั่วตัดแล้ววัตถุดิบที่เราซื้อครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันไปดูว่าวันนี้ฝีมือคนตำส้มตำแต่ละคนใครจะตำอร่อยกว่ากันนะจ๊ะ
นะคะรู้ไหมว่าพริกอะไรน่ากลัวมากที่สุด
พริกขี้หนูเหรอคะ
ไม่ค่ะ
พริกสวนเหรอคะ
ไม่ค่ะ
พริกอะไรคะ
พริกแห้งอาหารทะเลอะไรน่ากลัวที่สุด
ปลาหมึก
ไม่ค่ะ
ปลา
ไม่ค่ะ
อะไรคะ
กุ้งแห้งฝากช่องนิลานุลาด้วยนะคะ
เฉียบกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนแรกเลยที่ต้องทำเลยก็คือล้างคอหมูย่างล้างปีกไก่ล้างตูดไก่ใช้เกลือใส่ลงไปขยำขยำให้เกลือเนี่ยมันเข้ากับพวกเนื้อพวกนี้มันได้ล้างมันล้างคาวได้
ปีกไก่นี่เราทำอะไรนะ
ปีกไก่ก็เดี๋ยวเอาไปหมักก็ทำเหมือนไก่ย่างเลย
นี่ปีกไก่ยังต้องมีคนหมักถ้าอกหักก็ต้องมีคนใหม่นะจ๊ะ
เอ๊ะไปอยู่ไหนเนี่ยถ้ามีเอ๊ อยู่ไอ้ก็ไม่ต้องซอยเองไงเราเอ๊ะดูทีว่าพี่ต้องมานั่งซอยเนี่ย
แล้วดูดิซอยจนผมนี่ตรงมาก
ปกติส้มตำที่เขากินทุกกินส้มตำอะไร
ตำซั่วเปรี้ยวเผ็ด
ทำเองไหม
ทำเองไม่เคยทำ
เดี๋ยวนี้ทำเอง
เอาอีกแล้วเหรอหมูเลียเจ้านายก็มีเลย
หมูเลียเจ้านายคืออะไร
หมูยอ
อันนี้เราจะมาหมักคอหมูย่างกันแล้วใส่น้ำตาลปี๊บเลยทุกอย่างค่อยๆปรับปริมาณ
แม่เขาใช้อะไรบ้างในแต่ละเมนูก็จำพวกนั้นไปเครื่องปรุงมีอะไรบ้างหนักเบาก็ไป
อ่า บ้าง
balance กันเอาเอง
อันนี้น้ำมันหอยน้ำมันหอยใส่ไปเลยสองทัพพีซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ไปเลยครึ่ง
อืมน้ำมันหอย ของพวกนี้เวลาอยู่รวมกันแล้วมันหอมจริงๆ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวตาเด็กผอมจัง
สมบูรณ์
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินข้าว
ผงนัวของเราค่ะใส่ไปเลยค่ะผงนัวของเราใส่ไปเลยค่ะเกลืออีกนิดหน่อยและหวานนำเค็มนำเดี๋ยวเรามาปรับกันตรงนี้น้ำตาลทรายจะให้ความหวานปี๊ดเติมไปหน่อยเพื่อความนัวขึ้นไปอีกคนให้เครื่องผสมมันเข้ากันนะเราก็เติมน้ำยาลงไปหน่อยเพิ่มสีสัน
ใหญ่ พี่ชอบถามว่าทำไมนิลาไม่ชอบถ่ายคลิปทำอาหารเพราะอะไรคะ
ไม่ใช่ช่องของเอ็นบอกคลิปอื่นแล้วไงครับ
ส่วนผสมของหมูย่างเสร็จแล้วอันนี้แม่จะมาทำน้ำซอสหมักของไก่ย่างเราจะตำพริกไทยให้มีรสชาติหน่อยอยากให้มันละเอียดเพราะว่าเวลาเราไปหมักลงไก่อ่ะมันจะได้ไม่เป็นเศษติดปีกไก่เยอะของ
เป็นเม็ด
มันจะไหม้
พวกนี้มันจะไหม้ อร่อยเพราะปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
ชิม
อร่อยป่ะ
ชอบ
มันไก่ปีก
เออ
ชิมเริ่มเทิม
แม่ครัวต้องล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะทำอะไรไม่ว่าจะทำให้ใครกินก็แล้วแต่
ล้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ล้างแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณห้าวันนะครับ
ใช่หมักไปเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนสักหนึ่งถึงสองสามชั่วโมง
เฮ้ย
ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็วางตู้เย็นได้ตุน
ได้สปอนเซอร์เข้าเลยจ้า
ตู้เย็นอันนี้ก็วางได้อีกอันนึงครับรากผักชีตอนตำเสร็จแล้วนะครับ
ส่วนผสมของปีกไก่นะถ่ายพริกไทยตำให้ละเอียดเลยนะพริกไทยแล้วก็รากผักชีให้ละเอียดหน่อย
อู้ใหญ่
ส่วนกระเทียมแม่ไม่ได้ตำให้ละเอียดนะเพราะแม่ไม่อยากให้มันละเอียดมากถ้ามันละเอียดมากเวลาเราหมักไก่ลงไปแล้วเราเสียบไก่ขึ้นมาเนี่ยพวกกระเทียมเนี้ยมันจะไปเกาะปีกไก่มันไหม้ก่อนที่ไก่เราจะสุกอันนี้น้ำมันหอยนะ ใส่มากใส่น้อยซีอิ๊วขาวจ้า ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ อันนี้น้ำตาลผงนัวเกลือ น้ำตาลทรายตัดกันอีกหน่อย
เอ๊มาช่วยชิมหน่อยนี่ฝีมือพี่ไอ้ตำฝีมือพี่ไอ้ซอยฝีมือพี่ไอ้โขกเลยนะก้อยน่ารักจังเลยอะ
นี่ไก่ย่าง
เอาอะไรอีกไหม
ใส่สีเพิ่มสีสัน ค่อยๆใส่ก่อน
อุ้ย
ดูดีเลยเห็นป่ะ
ไม่ ปีกไก่
เอาทำอะไรคะ
เราผักมาล้างก่อนล้าง เอาว่ายังอีกว่ายัง
ไว้หน่อย ทำไมอ่ะ
มะเขือเทศ
ยิ้มแบบน่าเศร้าๆอ่ะ
ไม่มีใครเล่นด้วย
ยูทูบเบอร์
ทางไอ้นี่ไงทางสวยแล้วไง
ไม่สวยไม่เคยสวยอ่ะ
พอๆกับลูกอ่ะไม้ก็ต้องแช่น้ำไว้
เวลาเราเอาเสียบไก่แล้วขึ้นไปย่างเงี้ยไม้จะได้ไม่ไหม้อันนี้จะเป็นขั้นตอนทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะนี่ก็คือส้มมะขามส้มมะขามที่สุกแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อย คือทุกอย่างอ่ะอยู่ที่เราชิมอย่าพูดว่าใส่เท่าไหร่ใส่น้ำปลานะ
กลิ่นน้ำปลามันตีเข้ามา
เดี๋ยวใครอยากได้หวานอีก
เดี๋ยวเราปรุงอีกรอบหนึ่งรอให้มันหายหายร้อนก่อนกินขนมตาลไป
โอ้
ไม่ดูรสเลย
เป็นจืดไป
คนอีสานเขาก็จะชอบกินนะมะมะละกอแบบเหิมๆแบบจะออกเหลืองๆมันจะมีความกรอบและหวาน
คือผมว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ส้มตำแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบกินส้มตำเหมือนกันอยากรู้ว่าชอบกินเส้นมะละกอแบบไหนกันบ้างเป็นเส้นแบบสับหรือว่าเป็นเส้นแบบขูดแต่ว่าผมนี่แฟนพันธุ์แท้มะละกอสับเท่านั้นถ้าร้านไหนเป็นมะละกอสับเราจะมุ่งตรงดิ่งเข้าไปเลย เสียบแบบแม่ค้าเขาเสียบอย่างนี้กันไม่เป็นแม่ค้าเก่าไหม
แม่แม่ขายส้มตำ
จริงป่ะ
จริง
เอาดี
ๆจริงเหรอ
จะโดนใช้ตลอด
เอาก็ดีเก่งมาก
นี่เมื่อวานไอ้เอโทรไปหาแม่ย่าเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับไปหาเนี่ยเขาจะให้ทำปลาร้าสับให้กินหน่อยนะ
อยากกินใช่ไหม
เขาถามเดี๋ยวบองกับปลาร้าสับมันต่างกันยังไง
มันสุกกับไม่สุกเนี่ย
ใช่
อีกอันนึงสุกอีกอันนึงเสา
ๆหันคอแทบหลุดโคกยิ้มโคกชอบ
ให้พ่อให้พ่อ
ไปกันเอา
เอาก่อนใช้ก่อน
โอ้โห วิ่งซอยหนีเลย นี่ตอนนี้นะครับบรรยากาศหลังบ้านเราเหมือนร้านส้มตำแล้วนะครับเดี๋ยวจะหันไปให้ทุกคนดูร้านส้มตำของเรา
สามเม็ดสามเม็ดสามเม็ด สามเม็ด
ตอนนี้นะครับมีเทรนเนอร์เขากำลัง train วิธีการตำส้มตำอยู่ข้างหลังเรามี station ย่างไก่นะครับ
station เป็นไงเรียกเป็นแบบดูดีนะ station อาจจะไม่อ่ะเพราะว่าแบบมัน control ไฟไม่ได้แต่ก็นะทำกินเองก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ๊คทำส้มตำอะไรอ่ะ
ตำไทย
ให้ใคร
ให้อีเกตมันเนี่ย
เยอะไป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 
อ๋อกูเห็นเวลามึงอยู่ข้างนอกมึงเป็นลูกพี่
ทำไมพอกลับบ้านมาเป็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ตบหัวแทบบินเลยเนี่ย
โอ้โหคิดถึงตำส้มตำคิดถึงพ่ออ่ะตำรอบแรกแล้วอร่อย
เออพ่อตำส้มตำอร่อย
สีพี่ ของมึง
มัมมัม
อร่อยแต่ยังไม่เปรี้ยวขอเปรี้ยวนิดนึงไอเกดมันใส่นี่นะ
อร่อย
เพิ่มสีเสือให้มันนี้ยังกุ้งกระถั่ว
เออ
เยอะไป
กุ้งอะไรน่ากลัวครบ
ฮะน่ากลัว
พริกพริกอะไรน่ากลัว
พี่ฮะ
เสียงดังก็ตกใจเลย
เสียงดังนี่หว่า
นี่จานอะไรเนี่ย
จานฮะ
พอแล้ว
แม่คุณเขาให้เขาให้เขาให้สีอาจจะจืดแต่ก็อร่อย เปรี้ยวด้วยอร่อยด้วยอร่อย
เออนี่หน้าต่างโค้กได้แล้วคนแรกเฮ้ยแค่ฟันยูทูบเบอร์สายสกปรกนี่หว่า มาถึงส้มตำอุดรของเรานะครับวันนี้ทำส้มตำอะไร
ตำอะไร
อ่ะใส่อะไรบ้างอันดับแรกนี่กระเทียม
กระเทียมพริกแห้งตำก่อน step นะคะ
โอ้ยอยากกินแล้วว่ะ
หนูจะใส่พริกสดไปด้วย
อันนี้อะไรต่อน้ำตาลปี๊บนะ
จ้ะน้ำตาลปี๊บสูตรใครสูตรมันนะสูตรหนูอยู่ในห้องไม่ใส่ออกงาน
ตำตำเถอะตำตำ
อันนี้คือผงวิเศษ
ผงวิเศษ
ใส่ไปโหลดมักได้กับใส่ไปโหลดอันนี้น้ำมะขามเปียกอันนี้ป้าเหนื่อย ปลาแดกปลาแดก
อันนี้พริกประมาณกี่เม็ด
จะคุมหูกันข้าวเบามันก็บังอยู่นั่นแหละ
มาแรกกันอยู่
มะกอก นี่ก็ใช้แค่เปลือก
มะกอกเป็นรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวเลย
อร่อยอ่ะ
นี่ดูท่าตำเป็นไงโชว์ skill
แม่คุณภูมิใจ
ตอนนี้แม่ขายอะไรห่อหมกนะห่อหมกย่าง
อยู่อ้อมน้อยค่ะ
อยู่อ้อมน้อย น่ากินมาก เป็นไงพี่
อร่อยอร่อยอร่อย
จานจานจาน
เกินไปเกินไป
ข้าวหมูย่างของเรา
ตัวถ่ายหมดแล้ว
ที่สุดพอเลยอร่อยแล้ว
โอ้ใช้
แม่ อร่อยมากเลย
แต่มันก็จะเค็มปลาร้าหนูว่า
ต่อไปเป็นเมนูตำมาม่านะครับผมคล้ายๆตำซั่วอย่างเงี้ยหรอ
ก็ใส่เส้นลงไปด้วยใช่ใช่เหมือนตำซั่วอ่ะ
ขโมยคอหมูย่างแม่กิน
เดี๋ยวไปกินพร้อม
น่ากินมากเลยดูดิทุกคนดูดิโอ้มันแบบ จิ้มเนี้ยครับ แวบ
เออ
อดใจไม่ไหว สีมันน่ากินอ่ะมานั่งตำส้มตำให้หน่อยเร็ว
ได้แป๊บนึงเอาใส่
เธอตำให้ฉันนะ
เออ
เพราะเธอมีแค่เธอคนเดียวที่ตำอร่อยสำหรับฉัน
ใส่ผงชูรสไปทั้งสองช้อนแม่อร่อยให้มันรู้ไป
ป๊อปตำก็อร่อยสู้เธอไม่ได้นะเธอตำอร่อยว่ะ
เมื่อกี้เห็นเธอป๊อปไม่พักเลยเหมือนกัน
เฮ้ยใส่เครื่องมาม่าด้วยเหรอ
ใช่เราชอบมากก็กินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ใส่เครื่องมาม่าในส้มตำแล้วก็ใส่เส้นมาม่าด้วย
อืม
แล้วก็เส้นมาม่า
มาไป
อุ้ยดูลีลาเขาดิส่งมาเป็นลูกแม่ค้าส้มตำว่ะ ตำมาม่านะจ๊ะ
อันนี้ส่วนคางนะครับ
คอ
คางหมูยอ
อ๋อ
คางหมูย่อ
คางหมูยอคอหมูย่าง
คางหมูย่างคอหมูย่าง
อ่านั่นแหละ
ย่างอ่ะย่างดีกว่านี่
อืมโอ้ยมันหอมมากเลยว่ะ ถูกแล้วถูกมาแล้วล่ะจริงๆอ่ะใช้แค่หัวตรงหัวเฉย
ปับ
โอเคตามแบงค์นะตามหมูยอใส่กระเทียมแห้งกับพริกสด
มาให้กำลังใจข้างๆตำหมูยอนี่ลีลาการหั่นมะเขือของเขาเฮ้ยมะเขือถูกแล้วใช่ไหมนี่มะเขือใช่ไหม
หั่นแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะจะเพิ่มความหอมเปรี้ยว
รู้เลยว่าบ้านเราขายอะไรไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขายของยางไม่ได้
<laughs> ไม่หัวไม่เฉย
คุมไฟกันได้เป็น
ปลาร้าที่เด็ดคุณยายนะปลาร้า
ปลาร้าร้านลับ นี่สีมันต้องงี้เธอปลาร้าเนี่ยอุ้ยหยด
อันนี้นะปูใส่ไปหนึ่งตัวพอเพราะว่าแบงค์เขาอะไม่กินปู
ไปไหนมาคะเนี่ยนี่เอาความดีความชอบของน้องป่ะคะเนี่ย
น้องไปซื้อมา
น้องไปซื้อหนูเดินถือมา
เอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะกินเอง
ได้ค่ะได้ค่ะรอ
โอเค
แบงค์จะกินตำปูปลาร้าแต่อยากใส่กุ้งแห้งด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะอะไร
แบบความฝังใจวัยเด็กอ่ะ
ของใจว่าอะไรอีกอะโอ้โหมีความของใจอีกแล้วว่าไงเล่าสิ
ตอนเด็กๆอ่ะเวลาเราไปร้านส้มตำใช่ป่ะแม่ค้าจะชอบใส่กุ้งแห้งให้เราหน่อยไหมเราก็รู้สึกว่าอยากกินเยอะๆอ่ะแต่พอเราขอใส่เพิ่มอ่ะเขาคิดตังค์เพิ่ม
ก็เสียเงินเขาก็ถูกแล้ว
เพราะกุ้งแห้งมันแพง
กุ้งแห้งแพง
ใช่ใช่โอ้อันนี้มันแพง
มา
อืม ชิมตำหมูยอก็ต้องกินหมูยอเลย เส้นด้วย
เอาเอาไปอีกไหม
เปรี้ยวอีกนิดนึง
อ๋อ
นิดเดียวพอนะนิดเดียวพอ
เออเออเออ
ตักขึ้นจานนะครับ ลีลาแม่ค้าของเราได้ไหมนะฮะคนดูช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะว่าลีลาแม่ค้าเป็นไงบ้าง
ปูสองตัวเพราะว่าชอบกินบอกแล้วปูเครื่องเป็นชิ้นเป็นอันแบบไม่ทำแตก ถั่วกรุบมะละกอปูกรุบกรุบกรุบกลืนครับอร่อยนี่ทำน้ำจิ้มแจ่วนะใครอยากกินรสชาติแบบไหนก็ปรุงเพิ่มเสริมเติมได้เลยคุณยายเขาก็ทำน้ำจิ้มแบบเป็นเบสมาให้แล้ว
เขาปรุงเอาเองเหรอ
ใช่ข้าวคั่ว
เอามันหยดใส่หลังคอพี่เวท
เอาสิโก
ผงนัวหน่อย
พริก
อืม
อืม ปังตอแม่คมจังหั่นได้บางมากคอหมูย่างแบบความมัน
โห
ความมันความฉ่ำ
มัน กินมากนะครับทุกคน อ่ะฮะ
โอ้โห
เป็นครั้งแรกที่ทุกคนกินข้าวพร้อมกัน
เป็นครั้งแรกที่แม่กินด้วย
เป็นครั้งแรกที่หยุดอยู่ในวันที่เขาถ่ายคลิป โอ้ปกติจะส่ง story มากูทำงานอยู่
อยากกินใช่ไหม
อดถ่ายอดกิน
เมนูส้มตำของทุกคนนะคนที่ตำคนแรกนะครับก็คือของเกดนะ
เนี่ยดูดิ
อ่า
ดูแค่หมูยอดิยังแห้ง
ของเอ๊ตำอะไรนะ
ตำซั่ว
ตำซั่วก็ยัง
ตำซั่วปูปลาร้าใส่ถั่วงอก
ยังอร่อยไหม
อร่อยดิ
ยังได้อยู่นะ
โอ้โหทีเด็ดอยู่แล้ว
กินถั่วเลย
ตำที่
ตำแบบตำเผ็ดเออตำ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 เผ็ดมาก
เป็นจานกลาง ตำเผ็ดมากนะฮะอันนี้ พริกเยอะพริกเยอะเออวางไว้ตรงนี้ของป๊อปเป็นตำมาม่า
ของพี่ไอ้หรือเปล่า
พี่ไอ้
ของแบงค์
พี่ไอ้พี่แบงค์อ่ะ
ของผมเป็นตำหมูยอนะครับ ของเธอเป็นตำอะไรจ๊ะ
ตำปูปลาร้าเหมือนกันแต่ว่าใส่แบบใส่หวานด้วย
ข้าวกันตอนนี้มีมีทั้งส้มตำมีไก่ย่างพร้อมแล้ว
มีคอหมูย่างด้วย
โอ้ย
มีคอหมูย่างด้วย
ได้ยินส้มตำเผ็ดเลย เนี่ย
ปีก เวลากินไก่นะไอชอบกินปีกตรงเนี้ยปีกเล็กๆอ่ะ มันแบบอร่อยมาก
เดี๋ยวรอบหน้าพาไปกินที่อุดรหน่อยนะบ้านแม่
โอ้ย ไม่รู้อะไรหรอกไม่รู้ทางอะไรหรอกอุดรนะ
บ๊ายบาย
อ้ำ
ขอชิมชิ้นหนึ่งเนี่ย
เอาน้ำสไปซ์ใช่ไหม
อืมอย่างอร่อยเลยอ่ะ
อ้าว
ชอบไก่
เอ้ยพูดผิดคอหมูก็ไก่
คอหมูก็อร่อยแต่บางนิดนึงยายยายหั่นบางแต่ว่าคอหมูยายอ่ะคือแทบที่จะแบบยายผ่าเออยายหมักนุ่มอ่ะจนแบบมันแบบละลายเลยอ่ะ
แม่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปด้วยไงใช่ไหม
ใช่
ใส่อะไรนะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มมันเลย
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะชอบเมนูอะไรสุดวันนี้
เอาไหม มันมัน
ผมเหรอ
ถ้าไม่กินแล้วมันจะ
อ่า
ผมชอบคอหมูย่าง
หอมย่างป๊อป
ของย่างอร่อย
ไม่แล้วส้มตำอ่ะเป็นไง
อร่อยป๊อปทำอร่อยป๊อปมันรู้รส
แล้ว
รสไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ป๊อปชอบอะไรสุด
เราชอบคอหมูย่าง
ฮะ
อร่อยมาก
แม่ชอบอะไรสุดครับ
ชอบทุกอย่างที่ลูกชอบ
เออโค้กอ่ะโค้กชอบอะไรครับวันนี้อะไรอร่อยสุดสำหรับโค้ก
คอไก่นะเพราะคงไม่กินมันมันเยอะไปคอหมูย่างคอหมูมันเยอะ
โค้กชอบไก่เหรอ
ไก่แล้วก็ส้มตำ
เกลียดอ่ะข้าวหมูย่างแหละยังกินอยู่เลย
ปกติจะชอบไก่แต่เมื่อกี้นี้กินคอหมูย่างไป เอาวันนี้เอาคอหมูย่างไปก่อน
คอหมูย่างผม the best นี่คืออร่อยสุดวันนี้นะฮะ
ในใจค่ะ
ใช่ส้มตำวันนี้ไอ้ก็ตำอร่อยเหมือนเดิมมันก็เลยชินแล้วไง
นั่นน่ะเสียงแผ่วเสียงแผ่วเดี๋ยวมัน
ชินแล้ว
เสียงบางนะ
เสียงแผ่วเสียงว่า
กัดฟันนะเมื่อกี้เนี่ย
ตำอร่อยมากสุดยอด ไอ้สองพี่น้องข้างหลังเขาทำอะไรกันวิจารไม่กินส้มตำเหรอครับ
ช่วงนี้เขาลดความอ้วน
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
ผมปิดคลิปเลยแล้วกันขอตัวพาทุกคนไปกินพร้อมๆกันก่อนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ปิดแล้วเหรอ
subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่าอยากให้ทำเมนูต่อไปเป็นอะไรนะจ๊ะ
กด
ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะส้มตำบ้านเราค่ะ
เออไปครับ ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนกดติดตามช่อง iBank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย